โอเคครับผมครั้งที่แล้ว ถึงตรงนี้ใช่ไหมการนำเสนอข้อมูลก็นำเสนอข้อมูลได้ทั้งแผนภูมิ แท่งแล้วก็แผนภูมิเส้นนะครับผม วันนี้จะมา หัวข้อใหม่เนาะก็จะเป็นคำสำคัญต่างๆที่ใช้ในบท สถิตินะครับผม คำแรกที่จะต้องรู้ในบทสถิติก็คือคำว่าประชากรนะครับผม population นะครับผม หมายถึง กลุ่มของหน่วยทั้งหมดในเรื่องที่สนใจนะครับเดี๋ยวครูอ่านไปก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวค่อยอธิบาย ต่อมากลุ่มตัวอย่างหรือว่าตัวอย่างนะครับในหนังสือบางเล่มเขาก็จะใช้คำว่ากลุ่มตัวอย่างเนาะ กลุ่มตัวอย่างหรือว่าตัวอย่างเนี่ยภาษาอังกฤษก็คือ sample นะครับผม sample <laughs> หมายถึงนะครับกลุ่มย่อยของประชากรอีกทีหนึ่งนะครับกลุ่มประชากรอยู่นี่นะครับไอ้นี้ก็เป็นกลุ่มย่อยอีกทีหนึ่งนะครับ ที่ถูกเลือกมาเป็นตัวแทนของประชากรนะครับอย่างเช่นครูไปตัดรูปมา จากในหนังสือนักเรียนนะครับผมโอเค ประชากรสมมตินักเรียนห้องม.6/1 นะครับผมม.6/3 แล้วกันเดี๋ยว ท่านอื่นจะน้อยใจนะครับผมม.6/3 นะครับ ประชากรคืออะไร คือทั้งหมดของ ที่ครูสนใจตอนนี้ครูสนใจนักเรียนชั้นม.6/3 เพราะฉะนั้นเนี่ยประชากรก็คือทั้งหมดถูกต้องไหมก็คือนักเรียนทุกคนนั่นแหละแต่กลายเป็นประชากรก็คือประชากรก็คือทั้งหมดก็คือทั้งห้องของม.6/3 นะครับผมแต่ว่าถ้าครูอยากได้กลุ่มตัวอย่าง นะครับผมครูอยากได้กลุ่มตัวอย่าง อ๋อลืมปิดไลน์ sorry นะกลุ่มตัวอย่างเนี่ยก็คือสุ่มออกมาจากประชากรนะครับเพราะฉะนั้นครูเลือก เลขที่2มาครูเลือกเลขที่5มา ครูเลือกเลขที่8มา ครูเลือกเลขที่10มาเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มตัวอย่างก็คือเห็นบ้างว่ามันออกมาจากประชากรนะครับผมเพราะฉะนั้นก็คือ กลุ่มย่อยของประชากรอีกทีหนึ่งนั่นเองก็คือกลุ่ม ตัวอย่างโอเคเนาะหวังว่าคง เข้าใจนะประชากรคือทั้งหมด ตัวอย่างก็คือสุ่มออกมานะครับผมโอเคไหมหรือถูกเลือกออกมาก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น2คำแล้วเนาะ โอเค ต่อไปคำถัดไปนะครับผมก็คือคำว่า ตัวแปร นะครับผมตัวแปร variable นะครับผม variable หมายถึงลักษณะบางประการของประชากรนะครับผม เดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูเนาะก็ฟังไปก่อนแล้วกัน ต่อไปข้อมูล Data นะครับผมหมายถึงอะไรเอ่ยหมายถึงความจริงเกี่ยวกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่สามารถใช้ในการ สรุปผลในเรื่องที่เราสนใจได้ ก็เพราะว่ามาอย่างเงี้ยนะ <laughs> ก็คือข้อมูลนั่นแหละนะครับผม โอเคไหม Data ก็คือข้อมูลต่างๆที่เราเก็บรวบรวมมาได้นะ ก็ ต่อไปพารามิเตอร์นะครับผมพารามิเตอร์หมายถึงค่าวัด ที่แสดงลักษณะของประชากรก็คือ สิ่งที่เราวัดออกมานะครับผม เดี๋ยวครูพูดให้ฟังเล็กน้อยนะครับผมตอนแรกพอมหาลัยเนี่ย เขาก็จะเริ่มใช้ศัพท์พวกนี้มากนะ ตอนแรกครูก็ไม่รู้หรอกเอ้ยค่าพารามิเตอร์คืออะไรวะมันคือค่าจากการวัดอย่างเช่น ครู จะทำโปรเจกต์ทำวิจัยเกี่ยวกับพวกความร้อนอะไรแบบนี้นะ ค่าที่วัดออกมาอย่างเช่น78องศา80องศา91องศา100องศาค่าพวกนี้ คือค่าพารามิเตอร์หมดเลยนะครับผมก็คือค่าที่เราใช้เครื่องมือวัดออกมานะครับก็คืออาจจะใช้ พวกเทอร์โมมิเตอร์วัดออกมานะครับเพราะว่าเทอร์โมมิเตอร์ใช้วัดความร้อนและไอ้ค่าเหล่านี้เนี่ยค่าที่เราวัดได้เนี่ย คือค่าพารามิเตอร์อีกทีหนึ่ง อันนี้ครูเปรียบเทียบกับอุณหภูมินะแต่ว่าอันนี้เรากำลังเรียนเรื่องของ ประชากรอะไรแบบนี้ก็เอาไปประยุกต์ใช้แล้วกัน นะครับผมโอเคเดี๋ยวมาดูตัวอย่างที่หนึ่งสินะครับ อ๋อเด็กๆจดอันนี้แป๊บหนึ่งนะ จดตัวอย่างแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวครู ไปกินน้ำแป๊บหนึ่ง ครูอัดคลิปหนึ่งคลิปสองต่อกันไงมันก็เจ็บคอนะ <laughs> ฮัลโหลฮัลโหล โอเคครับผมครูออกไปกินน้ำแป๊บเดียวนะครับกลับมานะครับ ไม่มีปัญหานะครับก็อัดใหม่นะครับผมโอเคมาดูตัวอย่าง ก็ตัดต่อนิดนึงนะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับจากการเลือกตัวอย่างนักเรียนตัวอย่างวะ เดี๋ยวอ่านพร้อมกันเนาะตัวอย่างนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายของโรงเรียนแห่งหนึ่งจำนวน50คนนะครับผม แปลว่าอะไร จำนวนทั้งหมดนะเนี่ยจำนวนทั้งหมดนะเนี่ยอันนี้คือประชากรถูกต้องไหม ประชากรคือทั้งหมด เดี๋ยวเขาจะสุ่มตัวอย่างออกมาหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวอ่านก่อนละกันเนาะ จำนวน50คนเนี่ย เพื่อพิจารณาอ๋อนี่ไงจากการเลือกตัวอย่างจาก50คนเพื่อพิจารณาดัชนีมวลกายแปลว่าเขาสุ่มเลือกออกมาเนาะ เขาจะวัดดัชนีมวลกายใช่ไหมซึ่งใช้เป็นมาตรฐานในการประเมินสภาวะของร่างกายว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมหรือไม่ได้ผลสำรวจต่างๆที่เกี่ยวข้องดังตารางก็คือเขาวัดมาแล้วนะครับผม เฮ้ย มันวัด50คนเลยเหรอเนี่ย โอเค เดี๋ยวค่อยไปดูเนาะว่าโจทย์มันถามอะไรบ้างอันนี้เป็นข้อมูลนะครับผมข้อมูลทั้งหมดนะ ก็จะเป็นเลขที่1นะครับเลขประจำตัวทางนี้เป็นเพศหญิงนะครับ อายุ17ปีแล้วก็น้ำหนักเท่านี้แล้วก็ส่วนสูงเท่านี้นะครับผมแล้วก็เลขที่2 3 4 5ไปยันเลขที่50เนี่ย ทุกคนมี เลขที่เพศอายุน้ำหนักส่วนสูงนะครับ ก็ใส่ลงไป จงระบุว่าประชากร ตัวอย่างตัวแปรและข้อมูลของการสำรวจนี้คืออะไร เดี๋ยวครูให้นักเรียนคิดแป๊บหนึ่งนะครับผม ประชากรคืออะไรนี่ ตัวอย่างคืออะไรนี่ ตัวแปรคืออะไร ข้อมูล ของการสำรวจนี้คืออะไรนะครับโอเคสต็อปไว้นะเดี๋ยวครูจะไปแล้วนะ คลิป โอเคครูเฉลยเลยแล้วกันเนาะเพื่อไม่ให้ช้านะ ประชากรนะครับเรากำลังสนใจใครเนี่ย นักเรียนมัธยมศึกษาตอนปลายของโรงเรียนแห่งหนึ่งถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นก็ นี่ไง มัธยมศึกษาตอนปลายทั้งหมดนะครับผม โอเค ของโรงเรียนแห่งหนึ่งจำนวน50คนด้วยนะครูอาจจะเขียน ไม่ดีหรือเปล่า อ๋อ เดี๋ยวนะ เลือกนักเรียนตัวอย่างจาก การเลือกตัวอย่างนักเรียน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายของโรงเรียนแห่งจำนวน50คนโอ้ โอเคโอเคครูอ่านโจทย์พลาดว่ะขอโทษ มันสุ่มมา50คนจากทั้งหมดกี่คนก็ไม่รู้อ่ะอาจจะ 200-300นะสุ่มมา50นะครับผมโอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยประชากรทั้งหมดเนี่ย คือนักเรียน ตอนปลายทั้งหมดเนี่ยอาจจะเป็นม.ตอนปลายถูกต้องไหม ตอนปลายก็มีอะไรบ้างอ่ะ อาจจะมีม.4 ม.5 ม.6 โอ้โหโคตรเยอะใช่ปะ เพราะฉะนั้นก็ ประชากรก็คือมัธยมศึกษาตอนปลายทั้งหมดนะครับผมโอเคไหม แต่ว่ากลุ่มตัวอย่างของเราเอาแค่ เอามา50คนนะ กลุ่มตัวอย่างเลือกมา50คน กลุ่มตัวอย่าง ครับ กลุ่มตัวอย่างเลือกมา50คนนะครับผม50คนที่เลือกมา เนาะ นี่ไง กลุ่มตัวอย่างหรือตัวอย่างนะครับผม เราก็ตัวแปรคืออะไรอ่ะ ตัวแปรที่มีผลกับดัชนีมวลกายคืออะไร เลขนักเรียนมีผลไหมเนี่ย <laughs> ไม่มีนะครับผมแล้วก็ตัวแปรที่มีผลกับดัชนีมวลกายคืออะไร เพศมีผลนะ เพราะว่า เพศหญิงเขาก็จะแบบตัวเล็กกว่าผู้ชายใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ มันจะเอามาเปรียบเทียบกันไม่ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเพศก็เป็นตัวกำหนดนะครับในการดัชนีมวลกายถูกต้องไหม อายุก็มีผลนะครับผมน้ำหนักก็มีผลส่วนสูงก็มีผลอ่ะเดี๋ยวเลื่อนลงไปดูซิเมื่อกี้ครูยังไม่ได้แอบดูนะนี่ไง เพศก็มีผลถูกต้องไหมเพศหญิงเพศชายเนาะมีผลเนาะอายุก็มีผลนะครับผม โอเคแล้วก็น้ำหนักนะครับผม น้ำหนักก็มีผลแล้วก็ส่วนสูงก็มีผลก็ครูยังจำได้อยู่นะว่าเขา ของผู้ชายให้เอาส่วนสูง หาร 10หรือเปล่าวะ ครูสูง175ใช่ไหม ต้องหารออก10มันคือน้ำหนักที่มากที่สุดที่ครู จะยังใช้คำว่าผอมได้ซึ่งหาร10ออกไปก็คือ เอ๊ะหรือว่าหักออก100วะ จำไม่ได้อ่ะน่าจะ แป๊บหนึ่งนะ เสียงรถมันดัง เนี่ย น่าจะต้องหักออก100นะถ้าครูจำไม่ผิดอ่ะ คือ75กิโลกรัม เอ้า ทำไมมันไม่ติดวะ ครูสูง175ต้องหักออก100ใช่ปะ หักออก100เพราะฉะนั้นน้ำหนัก ที่ครูจะยังได้ชื่อว่าผอมอยู่ก็คือ75ถูกต้องไหม สมมติ180เพราะฉะนั้นหักออก100เพราะฉะนั้นคนที่สูง180คือ80นี่คือผอมค่าสุดท้ายแล้วนะถ้า81นี่ก็คือ อ้วนแล้วถูกต้องไหมของครูนี่ก็คือเท่าไหร่175ใช่ไหมลบออก100เพราะฉะนั้น75ถ้า76เป็นไง76นี่คืออ้วนแล้วนะ75คือยังสมส่วนแล้วก็ยังผอมอยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้หญิงเป็นไงไม่รู้นะครับครูก็ไม่ได้ศึกษานะ แต่ผู้ชายประมาณนี้นะครับลบออก100นะครับแล้วก็นั่นแหละ ต่อไปข้อมูลคืออะไร ข้อมูลต่างๆคืออะไรนะ ข้อมูลต่างๆก็คือพวกค่าความจริงทั้งหลายนะครับที่สามารถเอามาสรุปผลได้เพราะฉะนั้นข้อมูลมีอะไรบ้าง มีเพศ มีอายุมีน้ำหนักมีส่วนสูงที่เราจะเอามาแปลผลแล้วก็สรุปผลได้ถูกต้องไหมไอ้เลขที่เอามาไหมเนี่ย ไม่เอามาไอ้เลขประจำตัวนักเรียนเอามาไหมเนี่ยไม่ต้องเอามาไม่มีผลนะครับผมเพราะฉะนั้นข้อมูลคือพวกค่าตัวแปรต่างๆนะครับผมตัวแปรในที่นี้ก็คืออะไรนี่ไง อ่ะก็ประมาณนี้นะครับหวังว่าคงจะเข้าใจนะ งั้นก็คลิปนี้เอาไว้ประมาณนี้ก่อนละกันเนาะเดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งละกัน เดี๋ยวครูจะต้องไปตัดต่อนะคลิปมันมีปัญหาการคลิปพอดี โอเค ง่ายๆเนาะโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ